ตำแหน่งนั้นอยู่ไม่นาน แต่ตำนานซิอยู่ยืนยง ไลออนเกียรติศักดิ์ สิงห์ครา ประธานจัดงานสถาปนาคณะกรรมการสโมสรไลออน สิบเก้า สโมสร ปีบริหาร สองห้าหกเจ็ด ถึง สองห้าหกแปด สังกัดไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง เชิญไลออนสุนันท์ ปัญจวิโรจน์ ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ในปีปัจจุบัน เป็นประธานในพิธีสถาปนาและมอบเหรียญประจำตำแหน่งแก่นายกสโมสร ณ โรงแรม ดิเอ็มเพลส เชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด มีไลออน พินทอง สรรพศรี ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ปีบริหาร สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเจ็ด ที่เพิ่งผ่านพ้น เป็นผู้ประกาศสิ้นสุดวาระการบริหารคณะกรรมการบริหารสโมสร ปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเจ็ด หลังเสร็จสิ้นพิธีการมอบเหรียญนายกสโมสรแล้ว พิธีกรได้เชิญไลออนร้อยเอกขจิต หัพพนานนท์ อดีตผู้ว่าการไลออนสากล กล่าวให้โอวาทแสดงความยินดี และฝากข้อคิดดีๆในการเพิ่มสมาชิกภาพแก่นายกท่านใหม่ทุกท่านทั้ง สิบเก้า สโมสร
ต่อมาเขาจะว่ายกลับมาที่สัตหีบ เขาก็จะมาขึ้นหาดเดิม แล้วก็มาวางไข่ นี่คือเป็นวัฏจักรของเขา เต่าเกิดอ่าวไทยแต่ไปหากินอยู่ที่ทะเลฟิลิปปินส์ทั้งหมดเลย เพราะทางนู้นเขาก็ไม่จับ เขาทราบดีว่าอนุรักษ์อย่างไร เพราะฉะนั้นธีมอันนี้เป็นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นหลักการของไลออนสากล
ชื่อแป๊บหนึ่งครับผม นายกสโมสรไลออนเชียงใหม่โพสต์นะครับไลออนกันถาพรพิรมวานิชสกุลครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ จะขอแนะนำคณะกรรมการบริห หารภาคนะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะ
ในครั้งนี้ดีกว่าจะให้ท่านผู้ว่ามาสโมสรละครั้ง เดือนละครั้งสองครั้งนะครับ ก็เรารวบรวมกันทั้งหมด สิบเก้า สโมสรด้วยความยินดีและก็ดีใจนะครับ เรามาร่วมกันวันนี้ทุกอย่าง ทุกคนในทุกท่านในสโมสร ทุกสโมสรใน สิบเก้า สโมสรนี้นะครับยินดีที่ขึ้นมาของ สโมสร ของสากลนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมขอ
ไลออนจามเทวีลำพูน สโมสรไลออนเชียงใหม่สารภี สโมสรไลออน เชียงใหม่สันกำแพงแม่ออน สโมสรไลออนเชียงใหม่ดอยหลวงเชียงดาว สโมสรไลออนเชียงใหม่เวียงท่ากานสันป่าตอง
ธานนท์
สโมสรไลออนเชียงใหม่
ท่านผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง เพิ่งผ่านพ้น ไลออนวิสุทธิ์นิมมากุลวิรัตและเลดี้ ท่านอดีตประธานสภาภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ไลออนพัชระงามเสงี่ยม ท่านผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง รับเลือกตั้ง ไลออนสุนันท์ปัญจวิโรจน์ ท่านรองผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง คนที่หนึ่ง ไลออนนิชยา สิทธาหิรัญวัฒน์ ท่านรองผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง รับเลือกตั้งคนที่พบแต่ความท่านใดสำเร็จ สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตเข้มแข็ง คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาให้ได้ดังแก้วสารพัดนึก จะไปแห่งหนตำบลใดขอให้มีแต่คนรักคนชอบ มีกัลยามีกัลยากัลยาณมิตรนะคะ ที่รักและก็เมตตาเรานะคะ ตลอดไปค่ะ แต่ก่อนที่โล โล โล ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่แม่แม่สิงโตนะคะ ก็ คำรามแล้วนะคะ บอกว่านี่คือคำมั่นสัญญาที่เราจะต้องมาร่วมงานกันนะคะ ก็เราพบกันนะคะที่พบกัน และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไลออนพินทองหลังจากกล่าวให้โอวาทแล้ว ก็มอบของที่ระลึกแก่คณะกรรมการบริหารชุดเก่าที่กำลังจะผ่านพ้น ตำแหน่งหน้าที่ไป เป็นสิงโตครับ สิงโตทองคำ ทั้งนายกเลขาและเหรัญญิกของ สิบเก้า สโมสรก็ครบก็มีความสุขที่ผลงานที่ผ่านมาประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ นี่คือสโมสรไลออนเชียงใหม่เพชรนครพิงค์ สโมสรสตรีที่เป็นสตรีล้วน ที่น่าภาคภูมิใจของเชียงใหม่ เพราะว่าทำงานได้เข้มแข็งไม่แพ้ไลออนที่เป็นผู้ชายเลย ลองมาฟังผู้ว่าการไลออนสากลภาคสามหนึ่งศูนย์เอ
บริหารสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึง
หนึ่งคนปัจจุบัน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กล่าว แสดงความยินดีดังนี้เชิญรับฟังครับ
ระหว่างทำพิธีที่สำคัญนี้ ดิฉันขอความกรุณาทุกท่านการบริหารสโมสร ประกอบด้วย นายกสโมสร นายกสโมสรเพิ่งผ่านพ้น รวมทั้งกรรมการบริหารอื่นๆ
อุปนายก
ที่ได้รับเลือกตั้งทั้งหมด คณะกรรมการบริหารสโมสรทั้งหมด ต้องจัดต้องมีการบริหารงานสโมสร และปฏิบัติตามนโยบายที่ประชุมของสโมสรที่ได้อนุมัติไว้แล้ว ตามปกตินโยบายและกิจกรรมของสโมสร จะต้องได้รับการพิจารณากลั่นกรองโดยคณะกรรมการบริหารสโมสรเสียก่อน จึงจะเสนอข้ออนุมัติต่อที่ประชุมประจำเดือน หรือที่ประชุมพิเศษของสโมสร คณะกรรมการบริหารที่ได้รับสถาปนาในวันนี้ ท่านที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ ชื่อของ
ท่านประธานจัดงานคือไลออน เกียรติศักดิ์สิงห์ครา ก็มอบของที่ระลึกขอบคุณ อดีตผู้ว่าการที่มา กล่าวสิ้นสุด คณะกรรมการชุดเดิม อันนี้ก็ขอบคุณประธาน คนปัจจุบันที่เป็นผู้ว่าคนปัจจุบันนะครับ ที่มาเป็นประธานในพิธีมอบเหรียญให้แก่นายกท่านใหม่ และคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ จากนั้นก็ มอบของที่ระลึกให้แก่ สโมสรทุกสโมสร โดยมีนายกรับมอบจากอดีตผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง และท่านปัจจุบัน ตามลำดับ มีความสุขไหมครับ เห็นไหมครับ หน้ายิ้มระรื่น กรรมการใหม่ นายกใหม่ ก็จะได้ทำงานใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ประเทศชาติ ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบเคราะห์กรรม ก็จะได้รับ การช่วยเหลือจาก ไลออนเหล่านี้ ผู้ที่ทำงานเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นสินทรัพย์หรือเงินรางวัลใดๆ ก็รับแต่ ความดีความชอบ ได้แต่โล่รางวัลเท่านั้นเอง ไม่มีทรัพย์สิน มีแต่จ่ายอย่างเดียวครับนายกปีนี้ ควักเงินจ่ายอย่างเดียว ก็สมาชิกก็ร่วมกันช่วยกันบริหารช่วยกันบริจาคเงินเข้ากับไลออนสากล เพื่อจะมาช่วยเหลือ มวลมนุษยชาติทั่วโลกโดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนา สีผิวใดๆทั้งสิ้น ช่วยตาม ที่ได้รับ การช่วยขอขอรับความช่วยเหลือมา พิธีกรหลักก็เชิญท่านนายกไลออนสากล
ไม่ได้รับเลือกตั้งเพราะรับเลือกมาแล้ว และเพิ่งกระตกหางไปเมื่อสามวันนี้เอง เป็นผู้ว่าใหม่เอี่ยมถอดด้าม นะแล้วก็จะเป็นงานแรกของท่านผู้ว่าที่ออกงาน ของไลออนภาคนี้ ท่านผู้ว่าการภาค ที่เพิ่งผ่านพ้นชั่วโมงครึ่งแล้วเมื่อเช้า นายกเพิ่งได้ดอกไม้คิดดูกันแล้วกัน นะฮะนี่ถ้าผืนเอาแต่เอาเต็มบทสถาปนาอาจจะอยู่ถึงสองยาม โชคดีที่เขายัง อนุญาตให้พวกเรากลับบ้านเร็วหน่อย แต่ก็วันนี้ก็เป็นวันที่อยากจะบอกว่าปีนึงก็มีครั้งเดียวเองครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ย ซึ่งอีกไม่กี่เดือนแล้วเราจะต้องจัดงานเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของไลออนไทยเป็นเรื่องของหน้าตาของไลออนประเทศไทย ถ้าเราจะชักชวนให้เขามาเที่ยวบ้านเรามาใช้เงินบ้านเรามาเห็นกิจกรรมไลออนไทยเราก็ต้องไปกันพร้อมหน้าพร้อมตา ครับผมนั้นจึงฝากท่าน
ประธานจัดงานก็มอบของที่ระลึกขอบคุณท่าน ไลออนร้อยเอกขจิตหับนานนท์อดีตผู้ว่าการไลออนสากล คือนายกโลกนั่นนะครับ จากนั้น ก็เป็นคิวของอดีตประธานสภาผู้ว่าการ
สองเรื่อง มีคำสั่งรับมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ วันนี้ดิฉันภาคภูมิใจ ในพิธีที่เรา สืบสานต่อเนื่องมาจะร่วม
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย